สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง แปด ความลับจากสวรรค์ คนกากบาทกลางฝ่ามือต้องรู้ ต้องทำ และห้ามทำ จะมีโชคลาภใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้บอกบุญ แชนแนล มีเรื่องราวของการดูลายมือมาฝากทุกท่านกันค่ะ ว่าแท้จริงแล้วเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่มีเช่นนี้มีความหมายอย่างไร แล้วจะดีหรือไม่ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากพูดถึงเรื่องเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากใครมีเส้นนี้ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือขวาก็ดีค่ะ เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด เหมือนกับว่าเป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้ลิขิตเอาไว้ ให้มาเจอแต่สิ่งดีๆ แต่แล้วทำไมบางคนเกิดมาแล้ว มันยังทุกข์ยังน่าเวทนา คุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่คะว่า เกิดจากผลบุญกรรมที่คนคนนั้นได้เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เชื่อกันว่าเป็นคนมีบุญและทำบุญในชาติปางก่อนมาดี แต่ความลับของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะร้ายหรือดีนั้น มาติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ เริ่มจากความลับข้อที่หนึ่ง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความกล้าหาญ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาที่ใจเย็นก็จะใจเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ ความลับข้อที่สอง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อกันว่าเป็นคนมีองค์ หรือเป็นคนทรงเจ้า ที่มีองค์อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นได้เคารพนับถืออยู่ค่ะ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ อาจจะเป็นคนที่แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง หรือศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีพระคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงไปตรงมา และไม่อ้อมค้อมด้วยค่ะ ความลับข้อที่สามของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา ชอบปลีกวิเวก ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นสำหรับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง มีทั้งสองข้างจึงจะดีค่ะ ถ้าข้างใดข้างหนึ่ง จะมีนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละข้างนั้น เช่น ถ้าผู้ชายมีเส้นกากบาทอยู่ที่ข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางผู้หญิง หรือเป็นคนเรียบร้อย ถ้าผู้หญิงมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือข้างขวา ก็มักจะใจร้อน กล้าหาญ ดังนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะคล้ายคลึงกับผู้ชายเลยค่ะ ความลับข้อที่สี่ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝั่งเลยก็ดี มักจะขึ้นในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดกับทุกคน ส่วนใหญ่จะขึ้นที่มือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ดัง ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ความลับข้อที่ห้า ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งแล้ว จะยิ่งชอบค้นหา ชอบแสวงหา กากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งกว้างใหญ่ ใจยิ่งดีค่ะ ความลับข้อที่หก ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามไปกลั่นแกล้งใคร หากไปกลั่นแกล้งใคร ทำผิดประการใด ก็จะโดนลงโทษ เช่นเดียวกันค่ะ ทางพระเขาเรียกกันว่า เส้นผลบุญและเวรกรรม ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนที่แล้ว บางทียังหมายถึงระลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องทำ ที่ช่วยเหลือผู้คน คนบางคนบวชเป็นพระไม่ยอมสึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนไปเป็นหมอ รวมทั้งหมอดู และยังหมายถึงคนที่มีซิกเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำได้อีกค่ะ ความลับข้อที่เจ็ด ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก ข้อนี้จะเกิดขึ้นสำหรับคนบางคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีความอ่อนไหวในความรักมากๆ จะรำคาญหรือระแวงในเรื่องของความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มีค่ะ แต่ก็ไม่ทุกคนเสมอไป สำหรับบางคนที่มองข้ามก็อยู่ได้ และมีความสุขในเรื่องของความรักได้เช่นกันค่ะ ความลับข้อที่แปดผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกเป็นคนช่างสังเกตมีเซนส์แรงรางสังหรณ์แม่นถ้าได้นำไปใช้สอนใครหรือว่าใช้เป็นห่วงใครก็จะมีผลดีมากๆแต่ถ้านำไปใช้กับตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของความรักก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่ายเช่นความฉลาดนำไปสังเกตความประพฤติและจับผิดแฟนคนรักทำให้หลายๆคนอยู่ร่วมกันไม่ได้แต่ถ้าว่าคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะมองข้ามแล้วนำมาปรงมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรักได้ก็จะไม่มีการจับผิดกันหรือไม่มีความระหวาดระแวงเพราะคนกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนเอาใจเก่งมีความสุขที่ได้ดูแลครอบครัวจงมองง่ายๆหรือสังเกตง่ายๆจากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลว ที่ล้มเหลวในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เป็นคนดังและเป็นที่ปรึกษาให้ใครตลอดเวลาเพราะเกิดจากความฉลาดช่างสังเกตเกินไป จนเกิดเป็นความกลัวทั้งๆที่รักในคู่ของตัวเองแต่ว่าก็เกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำขยายความคิดมากอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่จะแก้ไขได้คือการคิดบวกการมองโลกในด้านดีจะมีความสุขความสบายใจ ก็ส่งผลให้พูดแต่สิ่งที่ดีและน่าฟังคนที่อยู่ใกล้ตัวก็จะมีความสุขไปด้วยและทำให้รักกันยาวนานขึ้นนี่ก็คือความหมายของคนที่มีความช่างสังเกตแต่ถ้ายังไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะกลายเป็นดาบสองคมได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ฟังคะหากพูดถึงเรื่องเส้นกากบาทบนฝ่ามือหากใครมีเส้นนี้ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ดีค่ะเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเหมือนกับว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ได้กำหนดเอาไว้ให้มาเจอแต่สิ่งดีๆส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ค่อยมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือสักเท่าไหร่บางคนก็มีแต่เป็นเส้นบางๆส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นคนที่ลำบากมาก่อนเป็นคนสู้ชีวิตเจอประสบการณ์หลายๆเรื่องมามากมายซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนซื่อสัตย์และมักจะเป็นคนประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าค่ะ ไม่ว่าจะกากบาทกลางฝ่ามือข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ตามจะเล็กหรือใหญ่ไม่เท่ากันบ้างบางคนก็มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่บางๆแต่บางคนก็มีเส้นที่หนาก็แสดงออกได้ว่าผู้นั้นมักจะเป็นคนที่มีเหตุผลมีคารมคมคายเป็นคนชอบแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ดีมีลักษณะคล้ายคนดังเป็นลักษณะที่มีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ หากใครคิดร้ายกับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแล้วล่ะก็อาจจะต้องระวังตัวให้ดีเนื่องจากจะได้รับผลลัพธ์ที่สะท้อนกลับไปอย่างรุนแรงเหมือนกันคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหากคุณทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำทำอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหากดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีความลำบากทำหน้าที่การงานใดๆก็จะประสบความสำเร็จหากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเงินทองไหลมาเทมาค่ะและคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้มักจะมีนิสัยที่ควรแก้ไขก็คือคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมักจะมีนิสัยไม่ดีในเรื่องในการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลมักจะเป็นคนที่ชอบพูดจาเสียงดังสิ่งที่ควรปรับนั้นก็คือเรื่องเหล่านี้นั่นเองค่ะหากรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนที่มีเหตุผลรู้จักการใจเย็นจะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะคุณผู้ฟังคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะหากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคลความเชื่อและสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ